กดไลค์กดแชร์ในภาษาจีน点赞<站>กดไลค์แชกดแชร์点红心。 กดหัวใจกวนจู่กดติดตามติ่งเย่กดซับสไคร์คือการใช้กดติดตามกับ y o u ูทู e พิมลคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์แบ่งปันนะคะ